สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทอีกแล้วนะฮะวันนี้มีรถกระบะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น รถ Ford Ranger นะครับเป็นกระบะ High Rider ยกสูง4ประตูเกียร์เมนนวลนะครับเกียร์ธรรมดานะฮะ ปี 2017 นะครับตัวนี้ใหม่ยังไม่ถึงแสนเลยนะประมาณ 80,000 นะครับเดี๋ยวผมพาดูภายใน นะก่อนอื่นมาดูภายนอกก่อนนะครับตัวนี้เป็นรุ่น XLT นะครับก็เป็นเจนที่ 3 ของ Ford นะปี 2017 นะครับเป็นตัว ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับเป็นตัว High Rider นะครับขับ 2 เกียร์ธรรมดาก็คือเครื่อง 2.2 นะครับเกียร์ 6 สปีด นะครับในส่วนของตัว XLT เนี่ยกระจังหน้ามันก็จะเป็นสี โครเมียมแบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ป้ายทะเบียนขอไข่กไก่7065นะครับ ระยองนะครับอยู่ระหว่างการ ทำเรื่องย้ายเข้ากทมนะครับ เพราะว่า รถทุกคันนะที่ได้มาก็ จะ ต้องโอนย้ายเข้าบริษัทแล้วก็ โอนย้ายเข้ากทมนะครับ คันนี้นะ ปี 2017 นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ นะ ได้ชุดแต่งล้อนะครับ นะชุดแต่งล้อเป็นล้อแม็กของลาย US เนาะนะครับ นะขอบ 16 ประมาณนี้ก็รัดยาง Monster Type นะครับก็ น่าจะขอบ 16 แหละนะครับขอบ 16 จริงนะครับขอบ 16 นะก็เป็นสายลุยนะฮะทำเป็นยางลุย นะคือฟอร์ดนี่มันตกแต่งแล้วไม่ว่าจะแต่งสไตล์ไหนมันก็สวยนะ แต่งยังไงก็สวยนะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมดูปียางให้นะครับปียางปี 20 นะครับ นะ ก็ ไม่ต้องห่วงแล้วในเรื่องของยางลักษณะนี้นะครับ นะก็ลุยได้อยู่แล้วนะครับเป็นตัว Monster AT2 นะครับ แต่ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับในเรื่องของการลุยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รายละเอียดนะครับตัวนี้เป็นสี เรียกเป็นสีเทาซะเนาะนะครับเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับนะเข้ามาเมื่อวานนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของทีมงานช่างที่ต้อง เอาไปทำความสะอาดนะครับเอาไปเก็บงานต่างๆนะครับรายละเอียดผมว่ารถเนี่ยเข้ามาค่อนข้างสวยเลยนะครับไมล์ก็น้อยนะครับปีก็ 2017 ด้วย นะ ราคานะครับเปิดณ ตอนนี้นะครับ 499,000 นะครับราคาต่ำกว่า 500,000 นะครับ กระจกทุกบานนะครับเป็นกระจกเดิมนะครับผลิตจากเซนโกเบนนะครับ นะแต่โลโก้เนี่ยไม่เหมือนกันนะสำหรับ Ford นะครับ นะบานหน้าก็จะเป็นโลโก้ Ford บานหลังก็จะเป็นอีกโลโก้หนึ่งนะครับแต่ เดิมแน่นอนนะครับ นะก็ สไตล์ของ Ford ฟอร์ดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถสไตล์ยุโรปอยู่แล้วนะครับ สไตล์ยุโรปอยู่แล้วนะครับยิ่งตัวเนี้ยเป็นตัว T6 นะครับ ตัว T6 เนี่ยมันถูกออกแบบด้วยวิศวกรของออสเตรเลียนะครับหรือว่าผลิตออกแบบมาจากออสเตรเลียเลย นะครับรูปแบบหน้าตาค่อนข้างที่จะ ดุดันนะครับนะสไตล์ลุยๆบึกบึนนะครับ ช่วงล่างนะครับ สไตล์ยุโรปนะครับช่วงล่างดีหนึบนะมั่นใจได้นะครับ เครื่อง 2.2 นะครับ160 แรงม้า นะครับ ก็เกียร์ 6 สปีดนะครับเกียร์ manual นะ อย่างคันนี้เนี่ย นะถือว่าทรงสวยนะครับทรงลุยทรงสวยนะครับยางก็เต็ม นะพอมันเป็นรถสูงรถใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่ใส่ยางเต็ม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 หรือว่าล้นมาหน่อยมันจะไม่สวยมันจะดูตลกนะครับแต่คันนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะฮะ อันนี้พาดูภายนอกก่อนนะครับ นะกันชนไม่มีนะครับตัวนี้นะครับ ตามแบบนี้เลยนะครับคือ ก็ราคานี้เลยนะครับแล้วก็สภาพนะครับอาจเก็บงานให้นะครับบางส่วนนะครับแต่ก็ ต้องบอกว่าขายสภาพแบบนี้เลยนะครับ Ford โลโก้ใหญ่นะครับ มือเปิดตรงกลางนะครับ XLT นะฮะป้ายทะเบียนนี้ย้ายเข้าให้นะครับ ใครสนใจก็รีบโทรเข้ามานะครับรถ ถือว่าสวยเลยนะครับเข้ามาแบบนี้ถือว่าสภาพเนี่ย เกรด A เลยนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับ แม็กไลเนอร์สะอาดนะครับไม่มีร่องรอยการขูดการ บรรทุกหนักนะครับไฟเบรกดวงที่3มีครบนะฮะ กันสาดข้างมี เบารองกันรอยมือจับมีนะครับ ตัวนี้ใส่ท่อให้ใหม่ด้วยนะเขาเดินท่อมาเต็มระบบเลยนะครับเสียงไม่ดังน่าเกลียดนะครับเสียงดี นะ เดี๋ยวผมเปิดกุญแจ รีโมทนะครับทรงนี้เลยนะฮะ jackknife key นะครับ บิดสตาร์ท เบาะภายในนะครับเป็นเบาะผ้า นะครับมีลายเฉพาะของเขา สะอาดนะครับยังใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมเอาผ้าคลุมออก ให้ดูชัดๆเลย นะครับ มีพรมกระดุมเข้ารูปให้นะครับ นะห้องโดยสารกว้างนะครับเป็นไฟ สว่างนี่เป็นไฟสี ปิดให้เป็นไฟสี ฟ้าแล้วนะครับ นั่งสบายนะครับ ในตัวของฟอร์ดเนี่ยเบาะด้านหลังมันจะสูงหน่อยนะครับ มันทำให้คนนั่งด้านหลังเนี่ย รู้สึกว่าสบายไม่อึดอัดเพราะว่ามองเห็นวิสัยทัศน์ด้านหน้าได้ชัดเจนนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับใครได้ไปนี่คุ้มแน่นอนนะครับ 499,000 เองไม่ถึง500,000นะครับก็เรทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับสำหรับ4ประตูปี 2017 นะครับ ตัวนี้นะ ซื้อสดก็ไม่มีแวตนะครับคันนี้นะครับเป็นข่าวดีเลยนะครับเป็น ข่าวดีเลยสำหรับคนที่ชอบอยากได้รถไว้ใช้งานแล้วก็มีงบ ซื้อสดนะครับนะราคาต่ำกว่า 500,000 นะ มีของเล่นเยอะมีกล้องมี Defi นะครับ นะเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้นะครับ Defi นะครับ6ตัว แล้วก็ ตัวนี้วัดอะไร นะครับ แล้วมี pressure gauge อีกตัวหนึ่งนะครับ นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้มันจะมีระบบไอ ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับเวลาสตาร์ทนะ แล้วก็บิดกุญแจ คือมันเป็น safety mode แหละนะครับ คันเร่งเป็นไฟฟ้านะครับนะติดคันเร่งไฟฟ้าให้ นะครับรอบมาเร็ว ประมาณนี้นะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ เครื่องเล่นก็เป็น แผ่นนะครับ CD MP3 FM AM ปกตินะครับ นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรีโมท นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับรถเพิ่งเข้ามานะนี่สายกล้อง นะครับสายกล้อง นะ Defi ก็ ให้ไปอย่างนี้แหละนะครับ นะ ตามสภาพเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถนะครับ สไตล์ลุยด้วยซิ่งด้วยนะฮะ คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วล่ะนะครับ นะมีกล้องให้พร้อมนะครับบันทึกหน้าพร้อมเมมพร้อมอะไร นะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ นะ 096-149-985 ครับนะ 499,000 บาทกับ Ford 2.2 นะครับเกียร์เมนวล6 สปีดคันนี้ นะครับสภาพสวยๆนะ สภาพสวยๆเลยนะครับ ไม่เพียงแค่ 84,000 นะครับ 84,200 โล นะครับ นะของเล่นก็มีประมาณนี้นะครับมีท่อให้นะครับมีท่อให้มีคันเร่งไฟฟ้าให้นะครับมี pressure gauge วัด ตัวนี้น่าจะวัดโบป่ะนะฮะ30นะ แล้วก็ พวก Defi ต่างๆนะครับ6ตัวก็ประมาณนี้เลย นะครับมาทดลองขับได้นะครับขับดีมากตัวนี้นะครับคันเร่งไวเพราะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะครับเสียงก็ดีก็เพราะนะครับ นะไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ นะไมล์ไม่ได้เยอะนะครับ นะถือว่าเป็นรถเข้ามาใหม่แบบสภาพสวย นะครับ โทรเข้ามาก็แล้วกันนะครับใครสนใจ นะฮะกับ Ford Ranger High Rider นะครับ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะครับลืม ไปเดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องครับ ของแต่งพร้อมนะครับ ชุดแม็กชุดล้อนี่ก็ โอ้ กระโปรงเป็นแบบโช้คค้ำให้นะครับ แบบโช้คค้ำให้ก็ดี นะฮะ ฝาหน้าเดิมๆนะครับฝาหน้าเดิมๆนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างนะครับ สวยด้วยสภาพของมันเองอยู่แล้วนะฮะ ไม่เยิ้มนะครับ ไม่เยิ้มนะ แห้งนะครับ เกียร์เมนวลนะครับ ขับดีขับสนุกแล้วก็ ไม่เปราะนะครับเกียร์เมนวลแต่ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.2 Ford T6 เนี่ย นะครับระบบ ขับวาล์วด้วยโซ่นะครับตัวนี้ขับวาล์วด้วยโซ่นะครับ นะเครื่อง 2.2 แต่ถ้าเป็นเครื่อง 2.0 เนี่ยจะเป็นสายพานแหละ นะครับตัวนี้ยังขับวาล์วด้วยโซ่อยู่ดังนั้นก็ใช้กันยาวๆนะครับใช้กันยาวๆนะ160 แรงนะครับ22 160 แรง นะฮะ สนใจนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับ 0961499985 นะครับติดต่อพีทโดยตรงได้เลยนะครับคันนี้4ประตู นะครับปี 2017 ไม่ 80,000 นะครับชุดแต่งพร้อมนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นะอัตราเร่งดี นะครับสนุก แล้วก็ราคา 499,000 บาทนะครับซื้อสดไม่บวกแวตนะครับ นะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัดนะครับออกรถ0 บาทได้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับ โทรเข้ามาคุยนะครับเน้นโทรเข้ามาคุยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถ Ford เนี่ยยอดนิยมนะครับเป็นรถยอดนิยมของ ต่างประเทศนะครับ นะตัว T6 เนี่ยนะครับพร้อมแล้วนะครับสำหรับ ที่จะ หลายๆท่านอยากเป็นเจ้าของนะครับเป็นรถที่หน้าตาค่อนข้างที่จะ สวยไม่ว่าจะแต่งเป็นแนวไหนก็สวยนะครับ และคันนี้ก็พร้อมใช้เลย นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 0961499985 นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ